สวัสดีชาว xshot ทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ครับผมก็จะมารีวิวโปรโมชั่นสะสมประจำเดือน พฤศจิกายนนะครับผมก็ต้อนรับวันฮาโลวีนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะมีอะไรบ้างนะครับ โปรโมชั่นรอบนี้เติมครบสูงสุด 3,299 บาทนะครับ แล้วก็มีกล่องหลังโปรโมชั่น 500 บาทนะครับผม อันนี้ผมขอไม่เอามาแล้วกัน เอาแค่อยู่ในระหว่าง 3,299 ก็พอแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า จะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ เติม 999 บาทนะครับ จะได้เป็นปีกถาวรครับผม 699 บาทก็จะเป็นปีกถาวรเช่นกัน ส่วน 1,299 นะครับ ก็จะเป็นชุดเซ็ตถาวรนะครับ ทั้งตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายนะครับ แล้วก็จะมีมีด 8 ดาวถาวรนะครับ ต่อมา 3,299 บาทนะครับ ก็จะเป็นปืน 8 ดาวถาวรด้วยกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีไข่สัตว์เลี้ยง 8 ดาวด้วยนะครับผม คุณสมบัติก็จะตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโปสเตอร์สวยๆนะครับ แบบนี้เลย กล่องหลัง 500 นะครับ อันนี้ผมขอยังไม่เอามาแล้วกันนะครับ เอามาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ทำไมเกมไม่มีเสียง ปรับเสียงเกมแป๊บ เกมมันต้องมีเสียงครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่คุณสมบัติของปืน 8 ดาวก่อนกันเลยดีกว่านะครับ คุณสมบัติพิเศษไม่มีนะครับ ส่วนมีดก็ คลิกขวาชาร์จพลังเต็มแล้วปล่อยคลื่นกระแทกนะครับ แล้วเมื่อใส่ครบ 2 ชิ้นเข้าด้วยกันนะครับ คือปืนจะไม่มีความร้อนนะครับ ก็คือยิงได้ต่อเนื่องจนกระสุนหมดเลยนะครับ ปืนไม่ร้อนแล้วก็ไม่ลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ก็คือ ถือแล้ววิ่งเร็วนั่นเองนะครับผม โอเค ตามที่ผมเข้าใจนะครับ ส่วนชุดเซตนะครับ EXP บวก 100 วิ่งบวก 2 การ์ดกันระเบิดเลเวล 2 เต้นเพิ่มเลือดไวขึ้น 10% พกอาวุธรองต่างชนิดกันได้ 2 กระบอกนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ชุดเซตก็อตนะครับ ส่วนปีกนะครับ วิ่งบวก 5 เกาะเลเวล 2 ตกจากที่สูงไม่เจ็บ เปลี่ยนกระสุนไวขึ้น สลับปืนไวขึ้น แล้วก็ บวก SP 100 นะครับ อันนี้มันบวกเงินที่จริงไม่ต้องเอามาก็ได้ มันให้มาน้อยมากนะครับ แล้วก็จะมี ปีกอีกอันนึงนะครับ จะเป็นปีกอันนี้นะครับ คุณสมบัติแตกต่างตรงที่ว่ามีกระสุนไรเฟิลจู่โจมนะครับ แล้วก็เต้นเพิ่มเลือดไวขึ้นบวก 5 นะครับ มันเอามาแทนอะไรวะ เอามาแทนค่าชื่อเสียงนะครับ กระสุนไรเฟิลจู่โจม โอเค นี่นะครับ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ปีกก็จะเป็นผ้าคลุมนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบที่ห้อง PVE ก่อนเลยนะครับ ว่าปืนนี้มีคุณสมบัติในโหมด PVE หรือเปล่านะครับ โอเค เป็นปืน 800 นัดนะครับ ปืนแกลลิงที่เรารู้จักนะครับผม ยิงความแรงเข้าอยู่ที่นัดละ เท่าไหร่วะเนี่ย200 กว่านะครับ ถามว่าแรงไหมมันก็แรงนะครับ เพราะว่าปืน 800 นัดเนี่ยมันไม่ควรจะแรง ในโหมด PVE นะครับแต่ว่าในที่นี้มันดันแรงไงนะครับปืนก็คือมีแรงดีดแล้วก็มันร้อนเหมือนเดิมมันร้อนอะไรวะเนี่ยหรือว่าในโหมด PVE มันร้อนผมก็ไม่ทราบนะครับชาร์จเต็มหลอดแล้วก็ปล่อยขึ้นกระแทกนะครับถามว่าแรงไหมนะครับ มันไม่ได้มีความแรงอะไรเลยนะครับเห็นไหมไม่ได้แรงนะครับในโหมด PVE นะ นี่ ทำไมปืนมันยังร้อนวะ มันต้องไม่ร้อนดิใช่ไหม ผมก็ไม่ชัวร์ว่ะเดี๋ยวลองยิงให้แบบว่ามันเต็มหลอดดิมันจะยิงต่อเนื่องได้ไหมลองดูนะครับไอ้เชี่ยจะตาย อ่ะ มีร้อนนะครับต้องทิ้งแล้วก็เก็บใหม่นะครับ ก็คือถ้าใส่ครบ2อย่างแล้วมันไม่ active ในโหมด PVE ครับ ทีนี้ก็จะมาลองในโหมดมัมมี่ดูนะครับปืนไม่ร้อนจริงเปล่า เอาเฮ้ยทำไมปืนมันร้อนอ่ะ ก็คือตามคุณสมบัติเนี่ยมันบอกไว้ว่าอะไร ปืนไม่ร้อนไม่ใช่หรอ ก็ไหนบอกปืนไม่ร้อนไง ไหนลองยิงให้เต็มหลอดดิ แล้วปืนร้อนคืออะไรครับทุกคนผมงง เอ้าไหนบอกว่าปืนไม่ร้อนไงผมกำลังงงอยู่ครับ ลองยิงให้มันเต็มหลอดไปดิ ปืนมันก็ยังร้อนเหมือนเดิมอ่ะมันต้องทิ้งแล้วเก็บใหม่อ่ะมันถึงจะแบบไม่ร้อนอ่ะทุกคนเห็นไหม เอ้า ทำไมมันร้อนอ่ะงง ร้อนอะไรก่อนในคุณสมบัติเขียนไว้ว่าไม่ร้อนไง แล้วไหน ยิงแล้วมันยังร้อนเหมือนเดิมเลยมาคราวนี้ผมก็มาเล่นอยู่ในห้องมัมมี่นะครับเดี๋ยวเรามาเทสปืนของเรากันเลยดีกว่าว่า ยิงมัมมี่มันแรงหรือเปล่านะครับไม่ลองไม่รู้นะครับโอเคแต่ที่แน่ๆครับ ปืนแม่งร้อนคามือแน่นอนครับผม <laughs> มันร้อนแบบมันร้อนจริงๆอ่ะร้อนแบบร้อนคามือไปเลยอ่ะ ตะกี้มัมมี่ล่องหนมันอยู่ใกล้ๆนะ ฟาโรมาแล้วยิงฟาโรกันเลยครับ นี่นะครับคือความแรงที่เราจะได้นะครับ เขาจะทำอะไรอ่ะเอ้ยโอ้โหแรงอยู่เนี่ย แรงอยู่นะครับอันนี้โอ้โห ปืนแม่งไหม้คามือเลยนะครับผมขอบอกไว้ก่อนเลย ถ้ามาเล่นยิงมัมมี่นะครับผมบอกเลยครับว่าไม่ไหวเด้อ มาครับ เราไปหาที่อยู่ดีกว่าเดี๋ยวเราไปอยู่ท่อกัน ไม่รู้ว่าอยู่ท่อเนี่ยจะรอดหรือเปล่า ไม่ลองไม่รู้ครับมา เข้าท่อเลยครับ เฮ้ยอะไรอยู่ข้างบนอ่ะเฮ้ยข้างบนมีมัมมี่ชิบหายมัมมี่มามัมมี่มายิงไปก่อนครับไปไกลๆเลยมัมมี่ไปไกลๆไปไกลๆยิงไปเลยครับยิงไปเลยครับจะโดนตุ๋ยปะวะเฮ้ยโอ้โหมี ไม่ได้มีแค่ตัวเดียววะ ไม่มี2ตัวปืนร้อน ปืนร้อน ปืนร้อนเฮ้ยไม่โดนอุ้ยฟันไกลอยู่นะ ชิบหายแล้วอุ้ยเอ้าแตกเฉย มีดเราแรงกว่าของแท้นี่ตุยเลย ดูดเอ้าไม่ใช่ตัวดูดเหรอ มันมีตัวปาระเบิดดีว่ะ แล้วทำไมผมเห็นเป็นมันนี่วะมันมี ตัวดูดวะเมื่อกี้ สงสัยหลอนนิดหน่อยผมรู้สึกแปลกๆมากครับคือห้องมัมมี่มันหายากมากนะครับเหมือนคนเขาไป ลงด่านหมูกันหมดนะครับเพราะว่าด่านหมูมันได้ของดีไงนะครับมารอบนี้โอเคจัดไปครับผม ข้างบนก็ไม่มีโอ้โหมีว่ะมีมัมมี่อยู่ตัวหนึ่งถอยก่อน ให้ไอ้พวกมีปืนบอมมันเคลียร์ก่อนนะครับแล้วเราก็ขึ้นไป ปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วมั้งเฮ้ยมีล่องหนขึ้นมา เพื่อนเราเคลียร์ยัง เคลียร์แล้วแหละชิบหายแล้วบนตึกแม่งเป็น ลงมาแล้วว่ะ ฝากด้วยครับ ไปขึ้นบนครับไม่รู้ว่าเคลียร์หมดหรือยังนะโอเคน่าจะเคลียร์แล้วแหละมาครับ มีปืนบอม GG ตกพื้นด้วยแต่ว่าเราจะไม่ใช้นะครับเราจะใช้ปืน800นัดของเรานะครับ แล้วปืนแม่งเสือกบั๊กแม่งร้อนฉ่ำเลย <laughs> ร้อนคามือจนแบบอยาก ปาปืนทิ้งอ่ะนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองยิงมัมมี่กัน เอาอยู่ปะวะปืนเนี้ยผมบอกเลยว่า มันแรงแรงอีหยังวะ <laughs> เดี๋ยวรอมัมมี่มาเลยรอแม่งเกาะบันไดชะตาขาดแน่ ถ้าปืนผมยิงไม่ได้นะครับก็อาจจะเป็นปืนบอมยิงได้แต่ถ้าผมยิงได้ก็อาจจะเป็น damage จากปืนบอม GG นะครับ บอกให้รู้ไว้นะครับแล้วใครยิงผมวะ นี่พวกอยากลองปืนไว้แต่ปืนกูนี่มันโคตรกากเลยนะรู้ไหม <laughs> ปืนผมนี่มันโคตรกากเลยนะเพื่อนจะลองจริงเหรอ มันไม่ได้มีความแรงเลย ยิงต้านมัมมี่ได้ก็บุญแล้ว กระสุนหมดแล้วคือหมดเลยนะถ้าไม่มีการกระสุน magazine นี่คือ ยิงต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอมัมมี่ขึ้นมาเลย ห้องก็ปาเข้าไป7-2 win แล้วครับ ไม่รู้ว่า จะเล่นได้อีกนานแค่ไหนนะครับแต่ผมสัญญาครับว่า จะอยู่ให้ได้นานที่สุดต่อ win ต่อ win นะครับ มัมมี่ไม่มาเลย ห้องนี้มันเสรีจัดๆนะครับอยากเล่นอะไรก็เล่น นะครับ เล่นได้ทุกอย่างเพราะว่าห้องมันไม่ได้โนนะครับ ฟาโลเลี้ยวมาแล้วยิงเลยครับ ขอได้การคิวนี้ ได้เฉยโอเคถ้าปืนร้อนต้องโยนแล้วก็เก็บมาใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวรอมัมมี่ขึ้นมาเลย ว่าแต่มันจะขึ้นมากี่โมงวะ ดูจากหลอดข้างๆเลข2เห็นไหมมัมมี่ตายคือแบบ ตายยับอะบอกเลยไม่ทันได้เกิดอะนะครับแล้วเกิดอย่างนานมัมมี่แต่ละตัว ไม่มีหลุดมาเลยเหรอหลุดข้างบนเนี่ย มีไหม เหมือนจะไม่มี เดี๋ยวรอสักพักนึงแหละเดี๋ยวก็แห่กันมา ไม่มีมัมมี่ลอยมาใช่ไหมข้างหลังเนี่ย เฮ้ยตกเดี๋ยวตกขึ้นใหม่ได้ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ตุย ทำใหม่ครับ เฮ้ยปาระเบิดขึ้นมาขึ้นมา โอ้โหยังไม่ทันขึ้นมาก็ตายแล้วอะ ห้องนี้คือแบบบอมจีจีฉ่ำมาบอกเลยทุกคนเล่นแต่บอมจีจี จะขึ้นมากี่โมง จะขึ้นมากี่โมงครับ <laughs> มัมมี่จะขึ้นมากี่โมง หรือว่าเราต้องวิ่งหา เอาเว้ย แม่งจะทำบั๊กแน่ๆแบบลอยอะ ไปบุกเลยเอ้าไอ้เหี้ย แม่งล่องหนหลบผมชิบหายเป็นเลยหลบก่อนเดี๋ยวตาย เกือบตุย เกิดใหม่ครับเกิดใหม่ ถ้ามัมมี่ไม่มาเราก็ไปหาเองครับ ไปหาก็จะได้แบบผมแหละตาย แต่ปืนแม่งยิงแล้วร้อนว่ะ ยิงแล้วร้อน แต่มีดนี้เหมือนจะแรงอยู่นะ เหมือนจะแรงอยู่ทั้งคลิกซ้ายคลิกขวาเลย damage ก็ได้อยู่ มาครับผม ระวังระเบิดแฟลชก็พอแล้ว มันสารพัดระเบิดมากเลย ข้างล่างนี้ทำอะไรกันวะเนี่ย จะบินขึ้นมาเหรอ จะบินเลยน้อง มันบินแน่ๆเลยวะ แล้วจะทำทำไม เฮ้ย ระวังมัมมี่ลอย แม่งลอยมาแน่ บอกไว้ก่อน เพื่อนเรายิงอะไรอยู่ ข้างหน้ามีมัมมี่ปะ ไม่มี ไม่มีก็แล้วไป เดี๋ยวถ้ามัมมี่ลอยขึ้นมาผมยิงร่วงเลยนะ ไอ้นี่มันทำรอแล้ว ใครก็ไม่รู้ ไม่มีชื่อ มัมมี่จะลอยขึ้นมากี่โมงครับ ข้างหน้าไม่มี ข้างล่างแม่งนัวกันจัด นี่ไงขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว นี่ไงขึ้นมาแล้ว ต้องยิงสกัดไว้ครับ อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา มันขึ้นมาแล้วว่ะ เพื่อน เพื่อนมึงไม่เห็นเหรอ นั่น เดี๋ยวกูโดนตัวอะไร โอ้โห แม่งเล่นกันงี้เลย ลอยกูขึ้นมาอย่างนี้เลย What the fuck อะไรครับเนี่ย เหลืออีก3คน อีก3คน จบไปไวแน่นอน ไปครับ มัมมี่ทั้งห้อง ไปครับ ไปครับ ตบมัน กระสุนหมดหรือเปล่า อุ๊ย ตบทีเดียวไม่ตาย ต้อง2ที ใช่ไหม 2ที 3ที เดี๋ยวผมตบไปแล้วรอบนึง มาครับ เกิดใหม่ครับ มีมีด วิ่งเร็วด้วย อุ๊ย ตบไม่โดน เฮ้ยเอ้ย เมื่อกี้ เกือบได้เลยนะ เฮ้ย เกือบได้แล้วเมื่อกี้ แม่งติดซะก่อนติดบันได แถมตบไม่โดนด้วยเมื่อกี้ เป้าไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ อีก2คน 2คน 2คน ไปเว้ย โอ้ย บัก บัก เฮ้ย แน่ เอาแล้วกูจะย่อทำไมวะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่ามีคนไง ผมก็ไม่ทันได้หันไปดู เพิ่งเจอเมื่อกี้แหละ ตายยังวะ น่าจะตายแหละ พี่ต่อเบาหวิว เฮ้ย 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 เหลือคนนี้ คนนี้ วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยครับ ตะกี้เกือบตาย โห ตามไม่ทันอ่ะ อุ้ย เกือบโดนนะเนี่ยเมื่อกี้ ตัวดูดไม่มีเลยตอนนี้คือขาดแคลนมากครับ ตัวดูด ต้องตบให้ได้ครับ ต้องตบให้ได้ ต้องมีจังหวะที่แบบว่าต้องตายเว้ย ไปครับ นั่นไงเรียบร้อยครับ เจอเพื่อนดักไปแล้วครับผม โอเค ได้เล่นอีกวินหนึ่งก็ยังดี แต่ปืนผมนะ ถ้าจะมาเล่นมัมมี่อ่ะ ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจริงครับปืนเนี่ย ทิ้งยังได้เลยนะ เอาไปทำลายทิ้งยังได้เลยนะ <laughs> แต่ประเด็นคือปืนนี้มันได้ถาวรไง ไปครับ ขึ้นไป ขึ้นไป ถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวกูขึ้นเอง มาครับ มารอเลยครับผม ไอชื่อเกาหลี เกาหลีปะวะ ประชากรในท่อเยอะมาก มา แต่ผมมั่นใจครับว่าผมไม่ได้เป็น เฮ้ยผมจัดไป มา เราหวังว่าอยู่กัน2คนจะรอดนะครับ มีกำลังเสริมมาแล้วด้วย ต้องรอดเด มาอยู่ข้างในนี้ก็พอแล้ว <laughs> แต่ถ้าเกิดมีคน เป็นมัมมี่ผมก็เพ่นก่อนอะผมคงแบบ ไม่อยู่นะครับ ไปครับ ไปตามเพื่อนเพื่อนจะหนีใช่ไหมเพื่อนจะออกหรืออะไร ไม่ออกก็อยู่ด้วยกันก่อนมา อยู่ด้วยกันก่อนดีกว่าเว้ย มาครับ เดี๋ยวรอขึ้นมาเลย มัมมี่ไม่ขึ้นมาเลยรู้สึกว่ามัมมี่น้อยมากเริ่มขยายพันธุ์แล้ว มาแล้วมาแล้ว ยิงมาเลยครับผมไหวครับไหวครับไหวครับ ยิงมาเลย แต่ปืนแม่งร้อนนะเดยิงเสร็จต้องโยนทิ้ง เฮ้ยเพื่อนเปลี่ยนกระสุนเลยก็ได้นะ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยนั่นแหละมา ประชากรมัมมี่เพิ่มขึ้นแล้วครับตอนนี้ จะไหวกันปะวะ ต้องไหวเด เริ่มมากันเยอะแล้วครับ มาครับสุดหล่อครับมา สุดหล่อใครก็ได้ขึ้นมา ไม่น่าจะขึ้นมาเว้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเผลอแป๊บเดียวสัตว์เอ้ยยิงแม่งเลยครับอย่าบังกันแม่งดูดกูด้วยเอ้า ทะลุกันได้ไงวะ <laughs> ผมงงมากครับแม่งทะลุกันได้ไง โอเคคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ